ทักทายตอนบ่ายสองบ่ายสามนะคะ ทุกคนมาเบิ่งน้ำกันพี่น้องจ๋า ตั้งหลายตั้งแล้วเมื่อกี้นี่เอาสะดุ้งทีใส่แล้วนะคะ ทุกคน ยกไปตั้งหนึ่งได้ประมาณหนึ่งโล ปลาขาวล้วนๆปลาขาวน้อยๆไม่น้อยนะคะถ้าปมือนี่เนี่ยปลาขาวสามเซนทุกคนมาเบิ่งกันบ่รอบนี้สิมีโตวะ สิมีหมูมันบ่ขึ้นสูงหยาบๆเลยเนี่ย มาลุ้นน้ำกันนะคะ ทุกคนโอ้บ่ได้เอาไม้อันนี้ออกเลยป่ะ โตเส้นโตโดดบ่เนาะ เงียบแท้ ขึ้นฝูงยุบยับยุบยับอยู่ ไปใส่หลักฝูงมันเนาะ โอ้ยบ่มีโตเลย จักโตพี่น้องเลย บาดสิเอาบ่เห็นฮอดโตบาดนี้ อืมสิได้ง่ายฐานตัวนี้ มันคือลงยากเนี่ย หนักหลังสิ บัดสิเอาเป็นทางการบ่เห็นฮอดโตพี่น้องเลย โอ้สะดุ้งทีหลายมันหนืด อันนี้กลมหมดเลยวะ ย่านขาหักอยู่นี่ กลมหกกลมเนี่ย เฮ้ยมีบาทเดียวเท่านี้เหรอวะ ท่านเห็นอีกอยู่พี่น้องเอ้ย ยกแล้วก็ได้ ยกบาทแรกคือทรงคือ คือว่าสิได้ไปกินนี่แหละ ยกบาทต่อไปคือบ่มีบ่ ปลาขาวพี่น้อง เดี๋ยวมารอรุ่นอีกกันจักน้อยก่อน ถ้าบ่ถือบาทนี้ก็สิย้ายฐานนะจ๊ะทุกคนจ๋า มารุ่นปลาขาวน้อยน้ำกันนะคะ